สวัสดีค่ะ ดิฉันจารุวรรณมัญญานนท์และ
ปุณิกาคุ้มครองค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาชาว จี แอล โอ มาพูดคุยกับอีกหนึ่งภารกิจหลัก กับท่านรองสุภาพชาญ พัฒนกุล หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าพี่โอ ที่ดูแลในส่วนของสำนักการพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านรอง วันนี้พี่ๆน้องๆชาว จี แอล โอ นะคะ อยากให้ท่านรองมาเล่าถึงกระบวนการพิมพ์สลากค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ครับก็ก่อนอื่นผมจะขอเล่าถึงกระบวนการพิมพ์ เป็นหลักการก่อนนะครับกระบวนการพิมพ์ขั้นแรกคือต้องออกแบบรูปภาพที่ที่จะ ลงอยู่ในรูปสลากนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือต้องทำแม่พิมพ์ขั้นตอนที่สามก็คือไปพิมพ์เอาแม่พิมพ์เนี่ยไปใส่เครื่องพิมพ์ขั้นตอนที่สี่ก็ เอ่อขั้นตอนการทำรูปเล่มนะครับนะครับอันนี้คือขั้นตอนการพิมพ์ทั่วไปนะครับแต่ในการพิมพ์สลากกินแบ่งรัฐบาลของเรา มันมีขั้นตอนที่ เอ่อเรียกอยู่ในขั้นตอนนั้นแหละครับแต่ว่ามันมีขั้นตอนที่ เอ่อใส่ security ขึ้นไปนะครับในการพิมพ์สลากเนี่ยมันจะประกอบด้วยหนึ่งวัตถุดิบในการพิมพ์นะครับวัตถุดิบในการพิมพ์วัตถุดิบอะไรมีมีอะไรบ้างในการพิมพ์ก็คือกระดาษ หมึกแม่พิมพ์นะครับ ในสลากหนึ่งใบ การพิมพ์สลากออกมาเนี่ยมันจะใส่ security อยู่ในในการออกแบบขั้นตอนออกแบบจะมีการใส่ซอฟต์แวร์เพื่อจะออกแบบภาพและก็ซ่อน security ไปเราเราจะเรียกว่าลายลายกีโรสและซ่อนรหัสต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ในแม่พิมพ์ถ้าเราแม่แม่พิมพ์ทั่วไปนะครับแต่กระดาษของเราเนี่ยจะเป็นกระดาษที่มีลายน้ำ มี เส้นใยไหมซึ่งสั่งทำเฉพาะนะครับสั่งทำเฉพาะอันนี้คือการ security นะครับแล้วขั้นตอนแล้วก็ไปทำ ใส่เครื่องพิมพ์เรานะครับใส่เครื่องพิมพ์มันก็จะมีการเตรียมเอ่อเรียกพิมพ์ข้อมูลแปรเปลี่ยนได้อันนั้นการเตรียมข้อมูลที่อยู่ในใบสลากที่จะมี variable data ตัวเลขมี symbol มีบาร์รหัสแท่งอันนี้ครับเป็นเป็นสีในการเตรียมข้อมูลซึ่งตัวนี้มันอยู่มันจะเป็นข้อมูลที่เรา จะไม่เหมือนกันเลยในสลากแต่ละใบนะครับแล้วก็ในการพอหลังจากพิมพ์ออกมาเป็นภาพแผ่นใหญ่แล้วเราก็จะไปทำทำรูปเล่มนะครับขั้นตอนทำรูปเล่มอันนี้ก็เป็นทั่วๆไปในการทำรูปเล่มแต่เรามีขั้นตอนที่การตรวจ ตรวจสอบที่ในกองควบคุมคุณภาพซึ่งตัวนี้เราจะสลากทุกใบจะถูกการตรวจหมดทุกใบนะครับเพื่อหาความบกพร่องของใบแล้วก็จะมีขั้นตอนถ้าสมมติเจอความบกพร่องเราก็จะมีการซ่อม ซ่อมแล้วก็พอซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเอ่อก็ส่งมาที่จำหน่ายครับ
สุดท้ายนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านรองมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
สำหรับวันนี้นะคะได้นำสาระดีๆข้อมูลดีๆมาให้กับทางพี่น้อง จี แอล โอ ทุกท่านได้รับทราบนะคะหวังว่าในโอกาสต่อไปค่ะจะได้รับฟังความรู้ดีๆจากท่านรองอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับครับผมครับครับครับ